สวัสดีค่ะทุกคนก็เข้าสู่รายการจินนี่ลองของนะคะ วันนี้จินก็จะมาแกะกล่อง คีย์บอร์ดของทาง LOGA นะคะ YAKSA Pro นั่นเอง เป็นไงบ้าง สวยมากๆเลยแค่กล่องเนี่ย สัมผัสของกล่องก็มี texture เลยนะคะ ก็คือ มันจะแบบหนืดๆนิดนึง แล้วก็คีย์บอร์ดก็จะเป็น โทนดำขาว monotone อันนี้ก็จะเป็นทางของด้านหลังกล่องนะคะ ก็จะมีรายละเอียดของคีย์บอร์ดว่ามีรูปร่างยังไง แล้วก็ มีอะไรบ้างอยู่ในกล่อง นี่ เฮ้ยกล่องสวยมาก คือ ปกติก็จะเป็นคนทิ้งกล่องใช่ไหมคะ เพราะว่ามันรกบ้าน แต่คืออันนี้ก็ต้องแบบเก็บเอาไว้เป็นคอลเลกชัน นี่ LOGA จึ๊ด เดี๋ยวเราจะมาแกะกล่องพร้อมๆกันนะคะ แล้วก็ มาดูกันว่ามันจะสวยขนาดไหน เขาบอกว่า เป็นลายของคนไทยนะคะ ที่ออกแบบ skin ปืนในเคาน์เตอร์ ก็คือ skin Printstream นั่นเอง เดี๋ยวเราจะแกะกล่องพร้อมกันเลย มันจะไม่ขาดใช่ไหม ใครที่เล่นเคาน์เตอร์ก็น่าจะแบบคลั่งมาก คลั่งกันตาย กันเป็นข้างหนึ่ง จะเดน แกะออกมาแล้วก็จะเป็นกล่องในกล่องในกล่องในกล่องอีกทีนึงเป็นสีดำนะคะ สวยมาก รู้สึกดูแบบดูดี ผู้ดี แล้วก็แกะอีกรอบหนึ่งนะคะทุกคน แล้วก็ได้มาแล้วคีย์บอร์ดของเรา YAKSA Pro ข้างในกล่องนะคะก็จะมีคีย์บอร์ด แล้วก็มี USB C แล้วก็มีที่ เขาเรียกว่าอะไรนะ ที่ดึง keycap ออกมา มีคู่มือค่ะ อันเล็กๆ อ่ะ สำหรับคนที่ซื้อคีย์บอร์ดนะคะ ก็เอาคู่มือไปอ่านเล่นเลยค่ะ แล้วก็คีย์บอร์ดก็ทิ้ง ไม่ใช่ ในคู่มือก็จะมี วิธีเปลี่ยน สี RGB อยู่นะคะ หรือว่าใครที่ไม่อยากเปลี่ยนตามคีย์นะคะ ก็คือโหลดซอฟต์แวร์มาได้เลย อันนี้ก็คือพระเอกของเรา จ้าน สวยมาก เหมือน skin ปืนในเคาน์เตอร์เป๊ะๆเลยอะทุกคน มันแบบ เฟี้ยว เดี๋ยวเราจะ insert ภาพชัดๆให้ดูอีกทีนะคะว่าเป็นยังไง เดี๋ยวขอไปต่อคีย์บอร์ดกับคอมแป๊บหนึ่ง คีย์บอร์ด YAKSA Pro Printstream TKL Mechanical Keyboard หรือว่า 10 Keyless นะคะ ที่เขาเรียกว่าคีย์บอร์ด 80% คีย์บอร์ดจะเป็น Gateron Red Switch เป็นคีย์บอร์ดที่สามารถเปลี่ยนสวิตช์ได้ตามใจชอบของเราเลย พอร์ต USB-C น้ำหนัก 991 กรัม มี 19 เอฟเฟกต์สำหรับ RGB Backlight และ 10 เอฟเฟกต์สำหรับไฟด้านข้าง แล้วเราก็ได้คีย์บอร์ดแล้วนะคะทุกคนสีสันสวยงามมากๆเลย อันนี้ก็จะเป็นต่อมาปุ๊บก็จะมีไฟแบบนี้ขึ้นมาเลยนะคะ มีไฟทั้งข้างหน้าแล้วก็ ทั้งข้างๆของคีย์บอร์ด เท่มากๆ แล้วก็สามารถไปปรับเอฟเฟกต์ไฟนะคะในซอฟต์แวร์ได้ เราสามารถ custom ได้หมดเลยว่าเราจะเอาไฟแบบไหน แล้วก็มีไฟเอฟเฟกต์ให้เลือกเลยนะคะว่าจะเอาแบบไหนบ้าง เดี๋ยวเราจะมาดูซอฟต์แวร์ของทาง YAKSA เลยนะคะทุกคน ชวบ เหมือนไม่ได้เซตมา เหมือนไม่ได้เตรียมไว้ นี่ก็เป็นหน้าตาของซอฟต์แวร์นะคะ ดูเข้าใจง่ายก็จะมี คีย์บอร์ดให้เลือก แล้วก็มีแสง มีโหมด Gaming Mode แล้วก็มี macro นะคะ เราสามารถปรับไฟได้ตรงนี้เลย มีมากมายก่ายกองมากๆ อยากจะได้อย่างนี้ก็คือเป็นสีแบบธรรมดา เลือกสีได้ เอาสีไหนสีธรรมดา ไม่อยากแสบตามากก็สีนี่ สีดำ อุ้ย สีดำคือยังไงอ่ะ อ๋อ คือไม่มีเหรอ <laughs> สีดำก็คือไม่มีนะทุกคน นี่สีม่วง อุ้ยสวยสวยสวย เดี๋ยวขยายคีย์บอร์ดให้ดูนะคะ อ่ะ เอาคร่าวๆแล้วกัน ต่อไปก็จะเป็นแบบ2 แบบ2นี่ยังไงก่อน อ๋อ เวลาคลิก เวลาพิมพ์นะทุกคนก็จะมีไฟขึ้นตามที่เราพิมพ์ขึ้นมาเลย อุ้ย เห็นไหม เห็นไหมอ่ะ เห็นแหละ แบบที่3 Single Off ก็จะเป็นไฟแบบ พาเทล ฟุ้งฟิ้ง เหมาะสำหรับสาวๆ ฟิวเฟี้ยว อย่างเรา แบบที่4 อันนี้ก็จะเป็นแบบพาเทลเหมือนกันค่ะ แต่ก็จะเป็นแบบ glitter ตามชื่อเลย มีแบบ glitter นิดหน่อยนิดหน่อยขึ้นมา อันนี้แบบกระพริบแบบไฟกระพริบปุ๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บ วิบวับวิบวับ ก็เป็นคร่าวๆนะคะ อาจจะไม่คร่าวเนาะ อาจจะละเอียดเลย เพราะว่าชอบไฟมากๆ ไฟดูแบบเฟี้ยว ปรับได้หมดทุกแบบ เดี๋ยวมันไม่ได้มีดีที่สีไฟเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นมีดีเรื่องสวิตช์ด้วยเหมือนกัน ความรู้สึกของการกด เดี๋ยวเราจะไปลองคีย์บอร์ดนะคะ ไปกันเลยค่ะ ที่ ใช่ที่ เฮ้ย ไอ้พูดเลยมาพอรู้สึกแบบยิงแบบ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับตัวคีย์บอร์ดตัวนี้ สวยมากๆสำหรับในความคิดของจีนนะคะ เพราะว่ามันเป็นเหมือน skin ปืนในเคาน์เตอร์เลยอ่ะ Printstream ชอบมากๆ แล้วก็เป็นฝีมือของคนไทยด้วยนะคะ ก็รู้สึกใช้แล้วมันภาคภูมิใจปะภาคภูมิใจในความเป็นไทย <laughs> ก็ไม่ขนาดนั้นเนาะแต่แบบมันดีไซน์สวย ไฟสวย red switch อะไรอย่างเงี้ย TKL Mechanical Keyboard ก็สำหรับใครที่มองหาคีย์บอร์ดอยู่นะคะ ในตอนนี้ก็แนะนำตัวนี้เลย ในราคา 3,490 บาทเท่านั้น ไปหาซื้อได้นะคะ ตอนนี้ก็วางจำหน่ายเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่รู้ของหมดหรือยังนะ เพราะว่า เขาบอกว่ามีจำกัดด้วยเหมือนกัน เพราะมันเป็นรุ่นแบบ เหมือนจะ limited นะทุกคน สวยมากๆ ก็ จะเก็บเอาไว้ใช้ สำหรับนี้ใครที่ ดูคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆ แล้วก็เจอกันวิดีโอหน้าๆนะคะ บ๊ายบาย